ค่ะสำหรับในเรื่องของการจัดการอาหารให้ปลอดภัยเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือเรื่องของการจัดการให้ภาชนะอุปกรณ์ของเราเนี่ยที่จะมารอรับอาหารเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานแล้วก็ถูกต้องด้วยนะคะดังนั้นสิ่งที่จะเป็นภาชนะอุปกรณ์เอามาใช้เนี่ยกับงานด้านอาหารเนี่ยจะต้องไม่ทำจากวัสดุที่เป็นพิษนะคะเช่นวัสดุใช้แล้วแล้วก็ไม่มีการแต่งสีในส่วนที่สัมผัสอาหารนะคะซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าหลายๆครั้งเราจะเห็นถาดที่เป็นถาดแบบที่มาใส่ส้มตำเป็นส้มตำถาดนะคะหรือว่าเป็นจานที่มีสีสันอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าได้จานหรือถาดมาจากแหล่งที่การผลิตไม่ได้มาตรฐานเนี่ยก็จะทำให้อาหารของเราไม่ปลอดภัยไปด้วยเช่นกันนะคะหรือว่าจานชามภาชนะเนี่ยมีผิวแบบไม่เรียบนะคะมีร่องมีซอกอะไรเงี้ยสิ่งที่เราควรจะต้องเลือกก็คือเป็นแบบที่มีผิวเรียบไม่มีร่องซอกหรือมุมที่มีปากไม่แคบก้นไม่ลึกเกินไปนะคะถ้าหากถอดชิ้นได้ก็ต้องถอดชิ้นส่วนได้ทำความสะอาดได้ง่ายแข็งแรงทนทานไม่ชำรุดสึกหรอหรือแตกกระเทาะได้ง่ายทนต่อการกัดกร่อนแล้วก็อาหารที่มีรสเปรี้ยวหรือเค็มจัดได้โดยปกติภาชนะที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับการสัมผัสอาหารนะคะก็คือแก้วแต่แก้วเห็นไหมคะว่าไม่สอดคล้องในคุณสมบัติหลายๆประการที่อาจารย์ได้พูดมาเมื่อกี้นะคะทีนี้เราลองมาไล่ดูนะคะนี่คือเป็นตัวอย่างภาชนะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะคะสำหรับในที่ที่ luxury หน่อยในที่ที่แบบอย่างตามโรงแรมอะไรต่างๆเขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงต่อการที่จะใช้แก้วนะคะแต่ในหลายๆแห่งที่เป็นแบบอารมณ์หมูกระทะหรือเป็นแหล่งที่เราไปรับประทานกันในหลายๆพื้นที่ก็จะเป็นจานชามที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องข้อกำหนดตามที่อาจารย์แจ้งมานะคะเรามาดูภาชนะทีละตัวนะคะโลหะแบบเคลือบเทฟลอนนะคะชื่อเขาก็บอกแล้วเขาร่อนง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะพบการใช้งานที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้องเรามาดูคุณสมบัติของเทฟลอนนะคะเทฟลอนเนี่ยเขาเป็นพลาสติกนะคะชนิดที่เป็นฟลูออโรคาร์บอนผิวเรียบเป็นมันทนต่ออุณหภูมิได้สูงถึงสามร้อยองศาเซลเซียสทนต่อกรดด่างแล้วก็สารเคมีแต่ข้อเสียนะคะเขาจะกระเทาะได้ง่ายมากณที่อุณหภูมิสี่ร้อยองศาเซลเซียสเขาจะปล่อยสารพิษด้วยนะคะงั้นถ้าหากเราทำการให้ความร้อนแรงมากเกินไปอาจจะมีโอกาสที่ทำให้มีสารพิษตกค้างออกมาและยังมากกว่านั้นในในวิธีการใช้งานที่ดีเนี่ยเราก็ไม่ควรจะทำให้กระทะเทฟลอนเนี่ยเขาแบบโดนร้อนแล้วก็มาโดนน้ำน้ำเย็นแบบโดยทันทีนะคะอย่างเช่นบางท่านเนี่ยล้างเอ่อล้างเตาอย่างเงี้ยล้างกระทะค่ะใช้กระทะร้อนๆอยู่แล้วก็มาโดนน้ำเย็นเลยอย่างเงี้ยเราใช้ไปคุณภาพของกระทะจะเสื่อมไวมากๆเลยอันนี้ฝากเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆท่านนะคะในการใช้กระทะเทฟลอนนะคะในส่วนของภาชนะอลูมิเนียมภาชนะอลูมิเนียมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นที่ฮิตนะคะแล้วก็เป็นที่ถูกใจแม่ครัวเพราะว่าเขาเบาค่ะนะคะแล้วก็นิยมเอามาใช้ในการหุงต้มถ่ายเทความร้อนได้ดีแต่เขาไม่ทนทานต่อการกัดกร่อนของพวกกรดและด่างไม่ควรใช้กับอาหารประเภทที่เป็น แกงส้มนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องใช้ความเปรี้ยวเข้ามานะคะ แต่เขาเขานำความร้อนได้ดีและเบาอันนี้ก็จะมีการได้ใช้งานแต่ก็แปลกเวลาเราไปทานอาหารตามร้านอาหารก็จะเห็นนะต้มยำก็ใส่มาในหยวนโลที่เป็นอลูมิเนียมนะคะอันนี้ก็ต้องอันตรายเช่นกัน บางครั้งเราจะพบอลูมิเนียมหล่อนะคะแบบที่เป็นตัวปลาพวกนี้บางทีอาจจะเจอนะคะว่ามีตะกั่วหนาแบบที่เกินปริมาณที่กำหนดนะคะ สำหรับเหล็กกล้าไร้สนิมอย่างที่บอกเขาชื่อว่าเหล็กไร้สนิมนะคะเกรดของเขาคือเกรดสามศูนย์สี่ส่วนประกอบของโลหะที่ใช้ก็คือโครเมียม สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นิกเกิล แปดเปอร์เซ็นต์ เขาทนต่อการกัดกร่อนได้ดีเหมาะใช้บรรจุอาหาร นะคะ แล้วแต่ก็ยังมีหลายๆเกรดที่ออกมาจำหน่ายอยู่ใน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 ตลาดนะคะในเกรดของสแตนเลสที่บางหน่อยแบบนี้จะไม่ทนต่อการกัดกร่อนนะคะ การใช้งานสแตนเลสเหมาะนะคะกับการสัมผัสอาหารเป็นโต๊ะพื้นโต๊ะหรือบางครั้งค่าเกรดสามศูนย์สี่ก็อาจจะมาใช้เป็นภาชนะอุปกรณ์อาหารตามอย่างเช่นในโรงพยาบาลต่างๆเพราะล้างทำความสะอาดได้ง่ายแล้วก็ไม่กระเทาะไม่แตกนะคะ ภาชนะอีกประเภทหนึ่งได้รับการนิยมเช่นกันก็คือกลุ่มของพวกเมลามีนที่เป็น thermosetting พวกนี้แข็งแรงเบาไม่แตกหักง่ายแต่ พวกนี้เอามาหลอม ใหม่ ไม่ได้นะคะดังนั้นชื่อเต็มของเขาคือเมลามีนฟอร์มาลดีไฮด์ข้อเสียก็คือเขาไม่ทนต่อต่อต่อ ความร้อนนะคะหรือว่าการใช้กับพวกอาหารมันๆเนี่ยเขาก็จะล้างยากเราไม่ควรเลือกแบบที่เป็นสีสันพวกนี้อาจจะทำให้สีอาจจะตกมาในอาหารได้ข้อแนะนำนะคะใส่อาหารที่มีอุณหภูมิไม่เกินหกสิบองศาเซลเซียสนานสามสิบนาทีหรือว่าหนึ่งร้อยองศาไม่นานเกินสองนาที ไม่ใส่อาหารร้อนจัดมันมากๆความเป็นกรดสูงๆนะคะแล้วก็ไม่ไม่เอาไปใช้อุ่นกับอาหารในเตาไมโครเวฟเกินสองนาทีอันนี้จะอันตรายที่ความร้อนเก้าร้อยวัตต์นะคะที่กำลังไฟฟ้าเก้าร้อยวัตต์แล้วนอกจากนี้เขามีลักษณะของรูพุนเราจึงเห็นได้ว่าตามร้านเย็นตาโฟหรือร้านอะไรต่างๆที่มีสีสันเนี่ยเขาใช้ไปนานๆจะเห็นว่าชามเมลามีนเนี่ยพวกนี้จะเกิดเป็นรอยเหลืองดำเลยอันนี้ก็จะสังเกตได้ว่าเกิดการเมลามีนเสื่อมสภาพแล้วนะคะเราต้องเลิกใช้ก็ควรจะมีเปลี่ยนบ่อย สำหรับกล่องโฟมนะคะถามว่ามีการออกมาในเรื่องของกล่องโฟมเสี่ยงมะเร็งนะคะ ตรงนี้ก็ได้มีการบอกกันว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยกล่องโฟมไม่ได้เป็นตัวพาเสี่ยงมะเร็งแต่กล่องโฟมอาจจะเป็นเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะในการที่จะ แชร์ข้อมูลในส่วนนี้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราควรจะระมัดระวังก็คือก็ไม่ควรที่จะเอาอาหารร้อนจัดๆนะคะไปถูกกับโฟมนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังเช่นกัน นะคะ กระเบื้องเคลือบหรือเครื่องปั้นดินเผานะคะพวกนี้ ถ้าจะแนะนำให้ใช้ก็ควรเน้นใช้แบบชนิดที่ขาวล้วนนะคะแล้วก็ไม่ตกแต่งสีไม่มีลวดลายเคาะแล้วเกิดเสียงกังวานไม่ไม่กระเทาะไม่หลุดลอด นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีการนำเมลกระเบื้องเคลือบไปใช้กับพวก กรดหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆอยู่บ้างนะคะถ้าใช้แนะนำใช้พวกนี้กับพวกสิ่งที่เป็นแก้วน่าจะดีแล้วก็ปลอดภัยกว่า นะคะ ส่วนกระเบื้องเคลือบดินเผาอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะมีอะไรคะรูพรุนนะคะแล้วก็มีสารตะกั่วตกค้างได้แล้วนอกจากนี้นะคะภาชนะพวกกระเบื้องเคลือบนะคะเขาก็อาจจะมีพวกสารต่างๆตกค้างนะคะอย่างเช่นสีหรืออะไรที่ตกแต่งอยู่อันนี้ก็ควรจะเลือกจากแหล่งผลิตที่ได้มาตรฐานปลอดภัยนะคะได้มอกเป็นต้นนะคะนอกจากนี้ยังมีภาชนะในปัจจุบันที่ออกมาใหม่คือเป็นภาชนะประเภทกระดาษนะคะหรือทำจากพวกวัสดุธรรมชาตินะคะก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลือกสีขาวไม่มีการ พิมพ์ตัวอักษรต่างๆเป็นถ้าเป็นกระดาษเคลือบขี้ผึ้งก็ต้องไม่มีการพิมพ์สีด้านในแล้วก็ไม่ควรใช้อย่างพวกเอากระดาษมารีไซเคิลทำแล้วก็เอากลับมาทำเป็นภาชนะบรรจุอาหารซึ่งเหล่านี้อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนได้นะคะ นอกจากนี้เรายังพบภาชนะอย่างที่จะบอกว่าใช้วัสดุจากธรรมชาติพวกทำจากไม้ทำจากใบไม้ต่างๆนะคะพวกนี้ก็ต้องเลือกอย่างที่ไม่แตกร้าวไม่เป็นร่องแล้วก็ทำความสะอาดตากแห้งอย่างดีแต่อาจารย์ก็จะเจอพวก ภาชนะที่เอามาบรรจุพวกติ่มซำอะไรต่างๆส่วนใหญ่เขาจะไม่ นำอาหารเนี่ยไปสัมผัสกับไม้หรือภาชนะที่เป็นองค์ประกอบโดยตรงก็มักจะที่จะ มีสแตนเลสหรือมีภาชนะอื่นๆรองรับก่อนที่จะไปสัมผัสกับไม้เหล่านี้ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น ในการล้างภาชนะอุปกรณ์นะคะเอ่อเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราล้างเพื่ออะไรเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกนะคะก็แบ่งออกเป็นการล้างด้วย มือกับล้างด้วยสารเคมี ล้างด้วยเครื่องนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ว่าจะล้างด้วยมือหรือล้างด้วยเครื่องเนี่ยการกำจัดเศษอาหารนะคะการกำจัดเศษอาหารออกไปก่อนแล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดหนึ่งรอบก่อนที่จะมาสู่การล้างด้วยน้ำยาล้างจานขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ นะคะแล้วเมื่อการล้างแล้วถามว่าต้องเช็ดไหมไม่ควรนะคะควรจะปล่อยให้แห้งเองตามในเครื่องล้างจานเนี่ยเขาจะมีการมีน้ำยาเคลือบแห้งในตอนสุดท้ายน้ำยาเคลือบแห้งก็ต้องเป็นน้ำยาเคลือบแห้งที่ได้รับการรับรองว่าได้มาตรฐานเป็นไปตามที่อย.กำหนดนะคะแล้วก็ถ้าจำเป็นที่จะต้องมีผ้าหรือใช้กระดาษเช็ดควรจะเป็นผ้าหรือกระดาษเช็ดที่สะอาด เตรียมมาเพื่อใช้ในการเช็ดโดยเฉพาะและไม่ควรนำไปตากอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่ที่สกปรกแล้วก็นำกลับมาเช็ดใหม่นี่เป็นภาพตัวอย่างที่เราจะเจอในร้านอาหารทั่วๆไปในการเช็ดอาจจะนั่งทำกับพื้นหรืออยู่บนโต๊ะที่ไม่สะอาดอันนี้ถือว่าไม่ถูกต้อง นะคะในการจัดเก็บภาชนะอุปกรณ์นะคะที่สำคัญเราต้องการป้องกันการปนเปื้อนเพราะว่าอย่าลืมว่าภาชนะจะถูกเอาไปใส่อาหารที่ปลอดภัย ดังนั้นเราจะต้องดูแลปกป้องภาชนะเราอย่างดีนะคะแล้วก็เก็บรักษาภาชนะอย่างดีนะคะแล้วก็ป้องกันการปนเปื้อนป้องกันสิ่งสกปรกได้นะคะ การจัดเก็บนะคะเมื่อผึ่งแห้งดีแล้วนะคะก็จัดเก็บในตะแกรงหรือชั้นวางที่สามารถป้องกันสัตว์แมลงรบกวนได้แล้วก็การจัดเก็บนะคะก็ควรจะหัน ฝั่งที่จะต้องรองรับอาหารเนี่ยเข้ากับผนังหรือพื้นที่ที่สะอาดนะคะ ช้อนตะเกียบก็ต้องวางในภาชนะโปร่งแล้วเอาเฉพาะด้ามเนี่ยเอาอยู่ด้านขึ้นหรือวางเรียงนะคะให้ส่วนด้ามอยู่ในทางเดียวกัน นอกจากนี้นะคะ การจัดเก็บภาชนะนะคะเราอย่างที่อาจารย์บอกเรียงให้เป็นระเบียบนะคะแล้วก็คว่ำนะคะแล้วก็ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะหรือมีตู้สำหรับเก็บภาชนะโดยตรงนะคะ ค่ะจากที่กล่าวมาจะเห็นได้ว่าภาชนะก็เป็นส่วนสำคัญนะคะของการปรุงประกอบอาหารให้ปลอดภัยเช่นกันแล้วก็สำหรับในเรื่องถัดไปที่จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของกับด้านอาหารอีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของการกำจัดสัตว์แมลงรบกวนหรือการควบคุมให้สัตว์แมลงรบกวนในพื้นที่เนี่ยอยู่ในจุดที่เราควบคุมได้แล้วก็หรือไม่มีเลยดีที่สุดนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสัตว์แมลงนำโรคที่สำคัญที่จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารก็คือพวกแมลงสาบนกหนูมดหรือว่าจิ้งจกพวกนี้จะอยู่ในพื้นที่ครัวของเรา นะคะ เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ แมลงสาบหรือแมลงวันก็จะมีหนอนมีอะไรต่างๆนะคะมีการไข่ไว้เป็นตัวไว้แล้วก็สามารถอยู่ในกับอาหารได้นะคะ หรือหนูนะคะซึ่ง เขาจะอยู่ในพื้นที่เราเพื่อมารับประทานอาหารอันนี้ก็จะเป็นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งจะเห็นว่าออกมาโชว์ตัวกันเลยทีเดียวอันนี้ก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจนะคะในสถานที่ของเรา สำหรับหลักการในการกำจัดสัตว์แมลงรบกวนในพื้นที่ก็คือ เราเน้นไปที่การใช้การ ผสมผสานหลักการสุขาภิบาลอาหารสิ่งแวดล้อมนะคะก็คือในเรื่องของ Integrated Pest Management สิ่งสำคัญอันแรกก็คือต้องกำจัดแหล่งอาหารก่อนนะคะกำจัดแหล่งอาหารที่เจ้าสัตว์แมลงรบกวนเนี่ยเขาจะมาเพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดจึงเป็น number one เลยอาจารย์ให้เรื่องนี้เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่องที่ดำเนินการ จากนั้นสำรวจร่องรอยค่ะว่าจะมีสัตว์แมลงรบกวนในพื้นที่ไหมดำเนินการจัดการกำจัดโดยใช้หลักการทางวิชาการที่ถูกต้องอาจจะใช้ บ้านดักแมงสาบบ้านดักหนู นะคะการพ่นการอบนะคะแล้วก็มีระบบป้องกันให้เพียงพอนะคะการจัดเก็บอาหารของเราแล้วก็กำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ที่ต้นตอนะคะกำจัดแหล่งอาหารต่างๆนี่คือสิ่งที่สำคัญถ้าทำได้ครบรอบแบบนี้โดยเฉพาะความสะอาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเชื่อว่า พื้นที่ครัวจะเหมาะต่อการปรุงประกอบอาหารแน่นอนนะคะ ดังนั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องดำเนินการเก็บอาหารให้มิดชิดนะคะส้วมต้องสะอาดรางระบายน้ำต้องถูกกำจัด น้ำเสียหรือทำสะอาดฆ่าเชื้อทุกวันแล้วก็เก็บเศษอาหารในถังขยะแล้วก็นำถังขยะไปกำจัดเป็นประจำทุกวันเหล่านี้นะคะจะช่วยเรื่องสัตว์แมลงรบกวนได้ดีที่สุดอย่างที่อาจารย์ได้บอกไป นะคะเพราะฉะนั้นจากที่อาจารย์กล่าวมานะคะเราจะเห็นได้ว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะในด้านสถานที่ การจัดเตรียมภาชนะการจัดการสุขาภิบาลการดูแลห้องส้วมห้องน้ำ ให้พร้อมต่อการรองรับกับ ลูกค้าสำคัญมาก แล้วเราลองมาดูนะคะ ถ้าเราลองเปลี่ยนตัวเองเป็นลูกค้าดูค่ะ นะคะ แล้วเราลองมาดูนะคะว่าถ้าท่านพบปัญหาในด้านสถานที่ปรุง บริเวณที่ให้บริการ ห้องน้ำหรือแม้กระทั่งที่จอดรถ ท่านจะรู้สึกยังไงบ้าง และท่านได้พบปัญหาในส่วนของอาหารที่ท่านเข้าไปใช้บริการ ท่าน พบอะไรบ้าง และเกิดปัญหาอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันกับพนักงานบริการ ถ้าท่านเข้าไปในร้านอาหาร โอกาสที่เราจะเจอปัญหามีอะไรบ้าง ในฐานะผู้ประกอบกิจการต้องคิด เราเรียกว่าภาพนะภาพ ภาพก่อนที่ลูกค้าจะเห็น เพื่อที่เราจะได้ป้องกัน แล้วก็จัดการก่อนจะถึงมือลูกค้า สิ่งที่อาจารย์ได้กล่าวมาทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการจัดเตรียมเนี่ยนะคะ จะเป็นการปูพื้นฐานไปสู่การปรุงประกอบอาหารที่ปลอดภัย ถ้าด้านสถานที่การจัดการสุขาภิบาลต่างๆ ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่ต้องพูดถึงบทถัดไปเลยค่ะ เราไม่ปลอดภัยแล้วอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ก็ฝากสำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เป็นผู้ประกอบการจัดการด้านนี้ให้ได้ก่อนสำหรับใน ขั้นต่อไปอาจารย์จะกล่าวถึงการปรุงประกอบอาหารให้ปลอดภัย เพื่อเราจะได้ทำให้ร้านอาหารของเรา ได้มีการโอกาสให้บริการลูกค้าอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ